ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระบินพ้นภัย คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กล่าวว่าคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ได้ให้ความสำคัญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยทางคณะมีมาตรการดูแลความปลอดภัย และแนวทางรับมือที่ร่วมดำเนินการกับทางมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะการสำรวจเกี่ยวกับปัญหา และความต้องการต่างๆของนักศึกษาและบุคลากร รวมทั้งการสนับสนุนสื่อ และเครื่องมือเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาและบุคลากร ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น
ส่วนของคณะบริหารธุรกิจนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับกับการสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัยนะครับในเรื่องของการที่จะร่วมกันในการประเมินสถานการณ์นะครับแล้วก็พยายามที่จะสำรวจความต้องการแล้วก็ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการทำงานของบุคลากร แล้วก็การจัดการเรียนการสอนของนักศึกษานะครับจริงๆสถานการณ์มันเริ่มมาตั้งแต่ ประมาณเดือนมีนาของของปีที่แล้วนะครับซึ่งตรงกับช่วงของ การศึกษาภาคฤดูร้อนของของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะ ปรับปรุงรูปแบบการเรียนการสอนทั้งหมดรวมถึงเรื่องของการสอบออนไลน์นะครับโดยนำเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับส่งเสริมให้ให้มันสะดวกมากขึ้นโดยเราพยายามที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยของบุคลากรและนักศึกษาก่อนนะครับฉะนั้นถือว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถช่วยได้เยอะครับผม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระบินยังระบุด้วยว่า คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ยังมีมาตรการในการลดค่าเทอมให้กับนักศึกษาร้อยละสิบ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ปกครอง ทั้งนี้หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงยืดเยื้อ และยังคงต้องมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ต่อไป จะมีการตรวจประเมินผลเกี่ยวกับสถานการณ์รายวันอย่างต่อเนื่อง และหากสถานการณ์ดังกล่าวมีทิศทางที่ดีขึ้นทางคณะและมหาวิทยาลัย จะเตรียมการทางด้านสถานที่ให้มีความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรการของภาครัฐ